เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันสุภาภรณ์ คงวุฒิปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตที่ 29 พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศมาอย่างยาวนาน และ เป็นห่วงโซ่ที่ผูกร้อยกันเป็นขบวนการ เป็นระบบและขยายวงอย่างเงียบๆแบบท้าทายต่อกฎหมายบ้านเมือง จากระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน สังคม ระดับชาติ ก็ดูเหมือนว่าประเทศของเรานั้น ไม่สามารถก้าวข้ามพ้นคำว่าเป็นประเทศที่เป็นเส้นทางทางผ่านของการลำเลียงของยาเสพติดไปได้ เราจะเห็นได้จากข่าว ล่าสุด ที่จับกุมได้ล็อตใหญ่ที่สุดของการจับยาเสพติดที่จังหวัดกาญจนบุรี มีมูลค่า ยาเสพติดถึง 1,600 ล้านบาท ท่านประธานคะ โดยเฉพาะ ในเด็กและเยาวชน ขณะนี้ ได้มีปัญหาแพร่เข้าไปในสถานศึกษาทุกระดับอย่างรุนแรง ผลคือประชาชนประชากรของประเทศอ่อนแอ กลายเป็นผู้ป่วย มีคดีของผู้ติดยาเสพติดที่เพิ่มจำนวนผู้ต้องขังอย่างมากมาย จากคดีอาชญากรรมความผิด ทั้งกระทำต่อผู้มีพระคุณ บิดามารดาปู่ย่าตายาย พี่น้องคนในครอบครัว และกระทำต่อบุคคลอื่นในสังคม ท่านประธานคะ ถึงเวลาที่เราต้องมีกระบวนการในการบริหารจัดการอย่างจริงจังและเคร่งครัด เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันโดยผ่านกระบวนการอบรมเลี้ยงดู หล่อหลอมให้เด็กสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยจากยาเสพติด เราต้องอาศัยพ่อแม่ผู้ปกครอง โดยเฉพาะกลไกของครูเป็นหลัก ในการถ่ายทอดในช่วงของประถมวัย ประถมศึกษาระดับมัธยม และกลไกจากเพื่อน ในระดับอุดมศึกษาค่ะ เราต้องมีมาตรการเชิงรุก ต้องมีการค้นหาตรวจสอบให้องค์ความรู้กับเด็กเยาวชน ผู้นำชุมชนด้วยระบบเครือข่าย สร้างระบบจิตอาสาอย่างจริงจัง และต้องสร้างความเชื่อมั่น ให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะให้ความร่วมมือในการแจ้งเบาะแส ของผู้ค้ายาเสพติด อย่างเป็นกระบวนการด้วยความเชื่อมั่น ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นจะสามารถดูแลปกป้องพี่น้องประชาชนได้ มาตรการด้านในการให้การรักษาผู้ป่วยเราต้องให้โอกาสเมื่อเด็กเยาวชนประชาชนนั้นได้พลั้งพลาดเข้าไปสู่วงจรของยาเสพติด ในอดีตเราเคยให้โอกาส ของผู้เสพให้เป็นผู้ป่วยเราเคยคืนลูกเคยคืนคนดีกับสู่สังคม โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ เรามีผู้ป่วย อันดับหนึ่ง คือผู้ป่วยของยาบ้าผู้ติดยาบ้า ดิฉันได้ข้อมูลมาจาก อาจารย์แพทย์หัวหน้าส่วนยาเสพติดของโรงพยาบาลตำรวจว่าปัญหาใหญ่ในขณะนี้คือ ผู้ติดยาบ้านั้น รัฐได้มีให้การรักษาฟรีค่ะแต่เป็นการรักษาตามอาการ ไม่ได้มีการรักษาที่ฟรีจริงเพราะอะไรคะ เพราะว่า เรามียาตัวหนึ่งที่จะใช้ในการรักษาผู้ป่วยติดยาเสพติดแต่ยาตัวนี้ก็ยังไม่ได้ถูกขึ้นทะเบียนยังเป็นยานอกบัญชีของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ยาตัวนี้มีชื่อว่ายาเวลบูตินมีขนาด300มิลลิกรัมราคาต่อเม็ดอยู่ที่46บาท เราให้การรักษา วันละ1เม็ด มีสรรพคุณเป็นยาแก้โรคซึมเศร้า ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้นำยาตัวนี้มาใช้ให้กับผู้ที่ต้องการอดบุหรี่และสามารถนำมาใช้รักษาผู้ต้องการอดยาบ้าได้ แต่ปัญหาของมันคือ ผู้ที่เป็นผู้ป่วยนั้นส่วนใหญ่ จะเป็นผู้ป่วยที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง เป็นผู้ป่วยใช้สิทธิ์ประกันสังคมก็จะเบิกไม่ได้เพราะ เป็นยาที่ยังอยู่นอกบัญชี ดังนั้น คนก็เลยกลับไปใช้ยาบ้าเพราะว่าราคาของยาบ้าในขณะนี้ มีราคาอยู่ที่13บาทต่อเม็ดเท่านั้นเอง ท่านประธานคะ ถ้าเป็นไปได้ กระทรวงสาธารณสุขนั้นสามารถช่วยเหลือ เยาวชนผู้ติดยาเสพติดโดยการขึ้นทะเบียนยาเวลบูตินให้เป็นยาในบัญชี ก็จะสามารถลดจำนวนของผู้ป่วยที่มีอาการต่างๆซึ่งสร้างปัญหาอยู่ในขณะนี้และก็สามารถตัดวงจรของผู้ที่ติดยาเสพติดได้ ท่านประธานคะการป้องกันยาเสพติด จะสำเร็จได้ต้องมีความร่วมมือกันจากหลายภาคส่วน ต้องมีกระบวนการดูแลเชื่อมโยงส่งต่อกำกับติดตามและต้องให้งบประมาณอย่างเต็มที่ในการที่จะดูแลให้ครบทุกขั้นตอน ดิฉัน จึงขอสนับสนุนญัตติ ให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาและแก้ไขปัญหายาเสพติดในครั้งนี้กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ